นุ้ยเชิญยิ้มออกมาพูดแล้วค่ะ วันนี้จะพาทุกคนนะคะมาติดตามเรื่องราวของนุ้ยและตั๊กค่ะ ทั้งคู่เป็นสามีภรรยาที่ใช้ชีวิตร่วมกันมานานหลายปีนะคะ ล่าสุดนุ้ยโพสต์คลิปหวานถึงภรรยาค่ะ เรื่องราวเป็นอย่างไรมาชมกันค่ะ ต้องบอกว่าเป็นคู่สามีภรรยาที่น่ารักมากๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ต้องบอกว่าใหญ่แล้วค่ะ เพราะว่าล่าสุดนี้นะคะทำเอาหลายคนเห็นแล้วอิจฉาตาร้อน โพสต์ข้อความซึ้งๆว่าวันสุดท้ายของชีวิตคู่ไม่รู้ว่าจะมาถึงเมื่อไหร่ค่ะ ซึ่งงานนี้สาวฮายเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงความน่ารักของทั้งคู่ด้วยค่ะ ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่เขาน่ารักจริงๆ เป็นยังไงมาชมกันค่ะ